สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาดู All New Isuzu Cab โฟร์ เกรด S นะครับ เป็นตัวเกรดเริ่มต้นนะครับ แต่งหล่อๆกันอีกคันครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เราไปดูใกล้ๆกันครับว่าแต่งอะไรไปบ้างครับ เกรด S โฉมไฟด้านหน้าก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ พร้อมไฟเลี้ยว ตัดลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นสีเหลืองอำพันครับ เกรดนี้ไม่มีไฟตัดหมอกครับ แต่ก็มีช่องให้สามารถแต่งเสริมได้ครับ ส่วนเขี้ยวหรือกระจังหน้าเป็นสองเขี้ยวทูโทนนะครับ สีเทากับสีดำเงานะครับ ตรงกลางก็จะมีโลโก้ Isuzu สีโครเมียมนะครับ ด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวติดกับข้างตัวรถนะครับ พร้อมสติกเกอร์แคปโฟนะครับ ตัวนี้แต่งแม็กเสริมนะครับ เป็นหกข้านสีดำตัดเงานะครับ ดุมหกครับ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่สองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดนะครับ เป็นแม็กใช้ยางขอบเตี้ยออฟลึกครับ มาดูด้านข้างกันครับ เบ้าจับประตูรถก็เป็นสีเทาดำนะครับ เป็นเดิมๆจากศูนย์นะครับ แต่งเสริมด้วยคิ้วกันศาสตร์ครับ ทั้งสี่กระจกครับ มาดูซีรีส์ยางด้านหลังกันครับ ดูลายแม็กกันก่อนครับ รอเลยครับ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่สองเจ็ดห้าสี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นยางขอบเตี้ย ตัวนะครับ ออกลึกๆกันเลยครับไฟด้านท้ายยังเป็นไฟแบบธรรมดานะครับ ยังไม่เป็น แอล อี ดี นะครับ ส่วนกันชนหลัง ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้เบ้าจับกระบะท้ายก็จะเป็นสีเทาดำนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู สี่สิบห้า องศาด้านหลังครับ มุม สี่สิบห้า องศาด้านหลังครับ โหลดทรงสวยๆกันเลยครับเดี๋ยวพาเวียนไปดูด้านหน้าอีกรอบครับ หล่อๆกันเลยครับ Isuzu หาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับกด Subscribe เพื่อดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมีรถเกรดไหน รุ่นไหนออกจากโชว์รูมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ